สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนค่ะ ฤดูฝนนะคะ ฤดูฝนช่วงทำนา เห็ดเมานะจ๊ะ กินไม่ได้ เห็ดที่เกิดเองตามธรรมชาติ แหล่งอาหารธรรมชาติ บ้านเราที่อุดมสมบูรณ์ ควายกุจี มาพร้อมกับหน้าฝนอีกแล้ว หอยขมตัวอ้วนเลย ปูนปูนปูน อู้ย แล่นตามหลังลงมาเนาะค่ะ มาแป๊บเดียวเองลงมาถ่ายคลิป ตามหลังลงมาอีกแล้ว ปล่อยให้ลงมาบ่ได้นะคะ ว่าลงมาปุ๊บก็ลงไปเล่นน้ำได้บาด เล่นน้ำอยู่นำไฮ่นาเนาะ ไปเหยียบข้าว ย้านเพิ่นไปเหยียบข้าว ข้าวกำลังเกิดเนาะค่ะ นาแปลงทางข้าง ก็ได้มาเก็บภาพบรรยากาศได้เทื่อละช่วงนะคะ ยามมื้อเช้าก็อากาศดีดีเด้ อากาศสวยงามนะคะ บรรยากาศกับช่วงค่ำๆ ตอนนี้ก็เป็นช่วงเที่ยงนะคะ ช่วงเที่ยงเนี่ย ช่วงเที่ยง ลงมาเก็บภาพบรรยากาศตอนที่น้องหมาเพิ่นนอนหลับเด้ อากาศแดดแดด เพิ่นบ่ค่อยอยากลงมาปานใดดอกนะคะ นี่ นาแปลงทางข้างมันก็เริ่มไถแล้ว บ่รู้ว่าปีนี้นะคะ บ่ฮู้ว่าปีนี้เพิ่นจะหว่านเอาหรือเพิ่นจะดำเนาะ หยอดน้ำกรดยางก้อนถ้วย เก็บภาพบรรยากาศไปนำนี่ ถ้าเห็นย่างออกมาก็ไปนำตลอด <laughs> ย้านเจ้าของหนีปะบ่หรือใดนะคะ <laughs> นะคะ อันนี้ก็เป็นช่วงเช้าๆเนาะ ช่วงเช้าๆเลย แอดมินกำลังเตรียมตัวออกไปเฮ็ดงานนะคะ ยามมื้อเช้าบางมื้อก็จักไปไสนะคะ ได้ลงมาตามเอา ต้องระวัง ต้องคอยระวังนะคะ น้องหมา เดี๋ยวมาตามเอาน้องหมาก่อนเนาะ เอาขนมมาล่อเอา นู่น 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 แม่วัว แม่วัว ได้ยินเสียงเอิ้นเนาะค่ะ มาก่อน มาก่อนน้องหมาเลย นี่ๆ เขาเคยได้กินฟางด้วยนะคะ ฟางแห้ง เพิ่นก็เข้าใจว่าเอิ้นเพิ่นเนาะ เพิ่นก็ฟ้าวย่างอย่างเร็วเลย <laughs> มาก่อนน้องหมา เอาขนมถุงหนึ่งนะคะ มาเอิ้นเอา มาเรียกเอาน้องหมานะคะ เพิ่นมักกินขนมเนาะ ไปเฮ็ดงานเลิกงานมา แอดมินก็จะมักซื้อขนมมานะคะ เพิ่นก็จำได้เนาะ ต้องมาเอาขนมมาล่อเอาเอิ้นขึ้นไปนะคะ ถ้าว่าจั่นก็บ่มาง่ายแล้วค่ะ เซยอยู่เนาะ เล่นน้ำเซยอยู่ หาเล่นน้ำ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ฝนยังบ่ทันได้ตกปานใดนะคะ น้ำยังบ่ทันได้โห้งนำไฮ่นานะคะ เป็นช่วงก่อนที่ฝนยังบ่ทันได้ตกนะคะเนาะ นี่ บรรยากาศยามมื้อเช้า ถ่ายคลิปได้เทื่อละบ่ฮอด 3 นาทีนะคะ น้องหมาเพิ่นก็ลงมานำเนาะ ยามมื้อเช้าก็ได้ ก็เก็บภาพบรรยากาศได้เป็นช่วงๆนะคะ ค่ะ ก็บ้านสวนธัญญาพรนะคะ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหลังฝนตกแล้วนะคะ เย็นชุ่มฉ่ำเลย